สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ JPK Family
อร่อยอยู่แล้วจ้ะ
อยู่กับผมนะครับอาร์มครับ แล้วก็ยายอาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับยาย
ต้มสับปะรดกับหมูสามชั้นค่ะ
อืม โอเคครับ
อืมทีนี้เราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าใส่อะไรบ้าง
เริ่มยังไงครับ
ก็เริ่มใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำก่อน
ใช่
โอเค ใส่น้ำ นี่นะครับ น้ำเปล่านะครับ
เทไป
ใส่แค่ไหนยาย
พอพอแล้วพอพอ
อ๋อเหรอ
อืม เปิดไว้ยัง
โอเคครับ พอเราใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้ก็คือน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่อะไรก่อนครับยาย
สามชั้น สามชั้นค่ะ
สามชั้น โอเค สามชั้น นี่นะครับ หมูสามชั้น
อืมเทลง
สามชั้นนะครับ เทลง
แล้วก็ตามด้วยสับปะรดค่ะ
สับปะรดนะครับ นี่ สับปะรดนะ
ลงเลย กระเทียม
ก็
กระเทียม
ครับยาย อ่ากระเทียมนะครับ กระเทียม กระเทียม
ใส่น้อยเดียว
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ กระเทียม อ่าครับ ตอนนี้เราก็ใส่หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็สับปะรด แล้วก็กระเทียมลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เราจะใส่อะไรกันต่อครับยาย
ใส่น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ทีนี้เราก็ใส่ชาม จัดให้สวยงามค่ะ
ตอนนี้แกงจืดสับปะรดใส่หมูสามชั้นของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ใครชอบและถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe รายการ JPK Family
อร่อยอยู่แล้วจ้ะ
ครับ ตอนนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ทีนี้เราไปดูวัตถุดิบกันนะคะว่าใส่อะไรบ้าง แค่นี้แหละ
ยิ้มด้วยเดี๋ยวเอาใหม่
โอ้ย
เอาใหม่ ยิ้มด้วย
พอ
เอาใหม่
พอแล้ว ทีนี้ก็ น้ำไม่เดือดว่ะ
อ่าอีกทีดิ
ฮะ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 